เจริญพรนะครับญาติโยมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับอาตมาก็จะมาตอบคำถามนะครับ ที่ญาติโยมถามมานะครับ เกี่ยวกับพญานาคนะ <laughs> นะครับ อาตมานี่ก็งงเหมือนกันนะครับ อ่า คนเรานะครับทำไมไปแอนตี้พญานาคนะเป็นเรื่องแปลกนะครับ นะ พญานาค เป็นภพภูมิเดรัจฉานนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราเป็นมนุษย์นะใช่ไหม อันนี้คือความเข้าใจที่ผิดนะครับ ผิด นะเพราะอะไรครับ เพราะเราเราไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ชาตินี้เราเป็นมนุษย์ชาติหน้าเราอาจจะเป็นหมูเป็นหมาก็ได้ใช่ไหมครับ นั่นพญานาคเหมือนกันครับ ชาติหนึ่งเขาเป็นพญานาคอีกชาติหนึ่งเขาอาจจะเป็นเทวดาก็ได้ใช่ไหม คือภพภูมิเนี่ยมันเวียนเกิดเวียนตายตามเวรตามกรรมนะ มันไม่มีใครนะครับที่ไปผูก ติด นะครับหรือว่าไป เขาเรียกอะไรครับ ไป ผูกขาดการเป็นพญานาคอย่างเดียวมันไม่มีนะครับ พญานาคเขาเคยเกิดเป็นพญานาคเขาเคยเกิดเป็นมนุษย์เขาเคยเกิดเป็นวัวเป็นควายเป็นเทวดา มันไปได้หมดนะครับ ใช่ไหม ดังนั้นนะครับเราอย่าไปรังเกียจนะครับ เพราะอะไรครับเพราะตัวเราเองก็เคยเป็นพญานาคนะครับ พระพุทธองค์เห็นไหมแล้วก็เกิดเป็น นกแล้วก็เกิดเป็น สัตว์เดรัจฉานใช่ไหมแล้วก็เกิดเป็นคนแล้วก็เกิดเป็นเทวดาแล้วก็เกิดเป็นยาจกแล้วก็เกิดเป็นคนพิการเนี่ยพระพุทธองค์เคยเกิดมาหมดแล้ว ถามว่าพระพุทธองค์ เป็นอะไรใช่ไหม ไม่ได้เป็นอะไรนะครับทุกท่าน ญาติโยมนะครับ เราก็เหมือนกันชาตินี้เราเป็นคน การันตีได้ได้ไหมครับว่าชาติหน้าเราก็จะเป็นคนใช่ไหม การันตีไม่ได้นะครับ ชาติหน้าเราอาจจะแย่ก็ได้นะ ใช่ไหม แต่ที่แน่ๆครับถ้าเราเคยเห็นไหม อ้วนไม่พอเตี้ยเตี้ยไม่พอดำ <laughs> อ้วนเตี้ยตัวดำ นะครับอันนี้อาตมาไม่ได้ว่าใครนะครับพูดเป็นสัจธรรมนะ เพราะว่าชาติก่อนเคยดูถูกคนอื่น มองด้วยสายตาเหยียดหยามเงี้ย ใช่ไหมเหยียดหยามโอ้ยเกิดมาตำต่อยเนาะมึงเนี่ย ใช่ไหมครับ จนกับจนจ้อยกับจ้อยดำกับดำขี่ลีไอ้เถี่ย คือไปดูถูกเขา เป็นไงครับวิบากกรรมตัวเองเกิดมาชาติหนึ่งสมัยใด ดำ เตี้ย นะบางที เป็นกึกเป็นใบ้ไปด้วยนะครับเห็นไหม มันเนี่ยครับคือชีวิตนะครับมันไม่แน่ครับ นะนั้นเราอย่าไปรังเกียจพญานาคนะครับทุกท่าน นะเราต้องมองให้ออกให้ครบให้ถ้วน นะ พญานาค ไม่มีใครเป็นพญานาค แล้วก็มนุษย์ไม่มีใครเป็นมนุษย์ อย่างแท้จริงนะมันแค่เวียนผ่านเวียนผ่านนะครับ เวียนผ่าน นะนั้นเราอย่าไปดูถูกภพภูมินะครับ เนี่ยอย่างพ่อปู่ศรียวงศาที่อีสานที่ ภูศรีตานะครับเดี๋ยวนี้ท่านก็ได้ถอดร่างพญานาคนะขึ้นไปเป็น ท้าวเทพมหาพรหม เห็นไหม เป็นท้าวเทพมหาพรหมนะ ที่เรียกว่าท้าวเพราะอะไรครับเพราะว่าท่านมีบริวาร นาคาข้างบนเยอะแยะนะครับถอดร่างขึ้นไปไปเป็นเทพ นะครับ ไปเป็นพรหมพูดผิดนะไปเป็นพรหม ท้าวมหาพรหมไม่ใช่ท้าวเทพนะท้าวมหาพรหม เห็นไหมท่านมีชื่อมี มีชั้นภูมิรองรับนะคือสูงขึ้นไปแล้วเกินมนุษย์ขึ้นไปแล้วเห็นไหมครับได้ร่างใหม่แล้วครับ นะดังนั้นเราอย่าไปดูถูกนะครับ นั้นเราอย่าไปดูถูกชั้นภูมิไหนก็ตามนะหรือแม้กระทั่งชั้นภูมิยักษ์ นะครับภูมิยักษ์ก็มีนะครับทุกท่าน นะเราก็อย่าดูถูกนะภูมิยักษ์โอ้โหยักษ์โหดร้าย ใช่ไหมยักษ์ อะไรอะยักษ์ไม่มีจิตเมตตานะยักษ์เป็นมารเป็นอสูรเนี่ยเราอย่าไปดูถูกนะครับ สัจธรรมนี่ไร้พรมแดนนะ เราต้องเข้าใจนะครับ สัจธรรมนี่มันเหมือนแสงพระอาทิตย์สาดส่องเข้าไป ดวงจิตดวงใดที่รับได้รับแสงได้ดวงจิตดวงนั้นก็สว่างก็เท่านั้นเองครับ ดวงจิตดวงใดที่ยังมืด มีอามีอามีอาวิชาปกคลุมหนาแน่นนะครับ แสงมามันก็เข้าไม่ไม่ไม่เข้าไม่ถึงใช่ไหมเพราะมันมีสิ่งปกคลุมหนาแน่น นะครับ เปรียบไปแล้วก็เหมือนกับดวงจิตที่มีกรรมเยอะนั่นแหละก็เลยยากที่แสงจะเข้าถึงได้ใช่ไหม เท่านั้นเองครับแต่ถ้าวันใดที่แสงสว่างมันเข้าถึงได้ ทุกชั้นภูมิไม่ต่างกันนะครับ นะดังนี้ชั้นภูมิที่มันแบ่งแยกก็คือกรรมมันแบ่งแยก นะจิตใจนั่นแหละแบ่งแยกนะครับก่อบาปสร้างกรรมมันแบ่งแยก ดังนั้นเราอย่าไปรังเกียจพญานาคนะครับ โอ้เขาเป็นสัตว์เดรัจฉานเขาเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ย นะครับเราต้องเข้าใจนะครับกระจ่างนะครับ ไม่มีใครเป็นอะไรอย่างแท้จริง ทุกภพทุกชาติทุกชั้นทุกภูมิ แค่ผ่านมาผ่านไปเสวยกรรมเท่านั้นเสวยกรรมที่ตัวเองสร้างเท่านั้นนะครับหมดเวรหมดกรรมที่จะต้องเป็นพญานาคก็ไปเป็นอย่างอื่น หมดเวรหมดกรรมอย่างอื่นก็ไปเป็นอย่างอื่น ไปไปมามานะครับหมุนวนหมุนเวียน นะจนกว่าจะเจอสัจธรรมนะอย่างแท้จริง เท่านั้นเองนะครับ นั้นในในระหว่างที่เรายังไม่เจอสัจธรรมอย่างแท้จริงเนี่ยเราก็ยุตินะครับการก่อบาปสร้างกรรม ยุติการดูถูกเหยียดหยาม นะยุติการ ใส่ลายป้ายสีนะว่าพญานาคเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยนะครับเป็นกรรมนะครับทุกท่าน เราอย่าได้ไปคิดอย่างนั้นนะ นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ตอบคำถามนะครับสั้นๆนะครับ อาตมาชอบพูดนะพิมพ์นี่มันไม่เข้าใจต้องพูดอย่างนี้เลยให้มันกระจ่างเลยนะครับ เจริญพรทุกท่านนะครับ